ปลดประจำตำแหน่ง หนูยังไม่ต้องขึ้นรถเอาของไว้รถก่อนแล้วก็ปิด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 ประตูให้พ่อ
Eleven minutes later.
โอ้ไม่สิงโต มีงานเข้าแต่เช้าเลย
Five minutes later.
ตอนโพอยู่ในห้อง ใส่แต่เสื้อกล้ามไม่ใส่กางเกงเหรอ
ไป ใส่เสื้อกล้ามใส่กางเกงนอน
คู่นี้ให้ละกัน
เฮ้ยเฮ้ยมาจะใส่ไนกี้มา
ไม้บวมไป
ไหนหัวคุณคุณคุณสกุล่ะเฮ้ยแต่บางคนมันรออยู่นะไอ้ผักหวาน เฮ้ยทำไมแอร์แอร์เหม็นจังเลย
เอา
เฮ้ย อ๋อ เอ๊ะ
กินเก่าเต่าน้อยมันก็เลยเหม็น
อีอีมอเชล ได้ไหม
สภาพ ไม่น่ารอด
เออรัดตีน ไนกี้รู้สึกไม่ค่อยสะดวก
อันนี้มันไม่ค่อยรัดตีนเท่าไหร่แต่มันก็รัดตีนอยู่ ฉันก็เลยตั้งชื่อมันว่ารัดตีน
อ้าวเงียบจิ๊บ อ่านั่นไง
ไหน
บูธอยู่นู่นบูธอยู่นู่น
อ๋อของพ่อได้จอดรถตรงนี้ลูก
ครับผมซึ่งผมก็จะไปกวนประสาทเพื่อนครับผม
ฉันได้ยินว่าพ่อชมพู่ว่าหลวงพ่อจะจอดรถตรงนี้ลูก
เธอก็รู้นี่หว่า
เฮ้ยนั่นใครวะนั่นน่ะ เฮ้ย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 
ใครวะน่ะ
ใครกันนอนนอน
อะไร
นอนตอนนี้เราเคยอย่างน้อยได้รู้จักก็ยังดี
ทำไม
เพราะพี่ต้องรู้ได้รู้จักทุกคน
อย่าบอกนะอีกเสือกเรื่องเรื่องชาวบ้าน
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่คนที่ให้ทำไมหน้าเหมือนกัน
มันไม่ใช่ปั้น
คุณบามบู
อร่อย แต่ด้วยอร่อยจังเลย
อุ้ยตาย ว้าว
วันนี้จากคุณแบมบู คุณแบมบู
อะไร
ทำอะไร เอเลี่ยนบังเกิดแล้วนะ
อ้าวเพื่อนหายไปไหนหมด
ไปขี้ เขายังไม่มากันจะได้เสียงตาย
อุ้ยแต่ฉันจะบอกให้นะชมพูมันไปผิดที่
ฮะ
มันไปเขลางนู่น
เสียงไหน
ตรงนู้นนะ
ตรงนู้นใช่
แล้วแล้ว
ฉันเห็นรถมันอยู่
มันรู้มันเองเองรู้หรือมันรู้มันรู้หรือยัง
มันไม่รู้
ไอ้งาม
โอ้ยง่าวเว้ยไอโตมึงบอกมันดิ
ไอ้งาม
บอกพ่อเธอไปรับดิ ไม่รู้ไม่มีใครไปรับมารับพ่อแม่มันก็กลับบ้าน
งามแสงเดือน
ไอโตเอ็งต้องบอกชมพูบอกเอ็งต้องไปบอกชมพู
โอ้ย
มาผิดเหรอ
มาผิดเหรอ
เรียกข่าวว่ามาผิด
ไม่ใช่เห็นรถเธอไปตรงนู้น
มีแค่ฉันคนเดียวมีแค่ฉันคนเดียวที่แปลกที่สุดในหมู่เพื่อนเพราะกูใส่มิกกี้คนเดียว
อ๋อ
เฮ้ยมึงใส่อาดิดาสเหรอกูกูเป็นคู่ปรับกับไอ้อาดิดาส
โอเคแล้วไป อ่ามันไม่ได้มา
กูเป็นคู่ปรับ อีกระตังมันมาไหมวะกูอยากแต่มันมามาใส่อาดิดาส
พี่เขาเล่นแบบหลังเลย
แอบเข้าอะไรกระเป๋าเพื่อนเฮ้ย
กระเป๋าผมในนี้มันมีโทรศัพท์ผมก็คือกระเป๋าผม
อ่ะตก
เฮ้ย เฮ้ยชมพู่ไม่ปิดกระเป๋า
ไอ้เจมพี่เขาก็นึกว่าพ่อเธอมีลูกสี่คน
ไม่ต้องเกย์ให้ดังของใครเขาจงเกย์เอานะที่เราจะกี่วันถ้าดีเกย์ไม่จำเป็นต้องมาใครจงเกย์ไปให้เลย
นี่ค่ะ
ใครอ่ะใคร ใครเอ่ย
เฮ้ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อุ้ยใคร
พี่บ้าอะไรไม่ได้บ้า
เฮ้ยไอ้มูเสื้อโคตรเฟรมบอยเลยว่ะ
ทำไมพวกผู้หญิงมันมาเร็วจังวะ
อ๋อพวกมันรู้จักแถวนี้ดีอีแบมมันรู้จักอีเลย อีแบม
คนแรกเลยนะ ไม่รู้
อ๋อเจ๊
อัว
โอ้ฉันอ่ะมันไม่สบาย ก็รู้ใช่แบบ
ของเขาขาดแล้วนะ
โลกสำโลกนะครับผมสามารถเย็บได้ครับ
เอากรรไกรมา
มาครับผมผมมามั่วบ้านงานของผม
ผมมากินฟรีเขาบอกสิ
มาถ่ายคลิปใหม่
จะลองก็ลอง
ไปเร็ว เพื่อนเต็มเลยทุกคนจะขอหากันเถอะ
ใช้แรงงานเด็กดิเห็นเด็กคนไหนใช้แรงงานมันแม่งเลย
ให้ลุงคนนั้น
อุ้ย
มา
ออก ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอยู่
ไหน
ออกกำลังกายอยู่
ไหนล่ะ
ก็ไปเดินวนไง
เต้นกูจะติดลงไปเอง
อืม อุ้ยดูมา
และนี่อะไรเนี่ยโรถทอยเหรอ
อุ้ยนี่มันถ่ายคลิปจริง
โอ้ยมัน พ่อเธอกลับมาแล้ว
มันถ่ายจริง
กูถ่ายจริงนะ
อุ้ยมันถ่ายจริง
ข้างหน้าข้างหน้าไฟกับพี่คือกูถ่ายจริง
มาแล้วเจม พ่อเธอกลับมาแล้วอู้ ได้เลยจ้าเอาเอาเอาไม่ใช่นี่หล่นลงมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้
อันนี้ระเบิด
หาจะบังเกิดตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เฮ้ยทุกคนแป๊บนะเราไปฝั่งนู้นกันเลยไหมเหมือนคนเริ่มเยอะเลยนะรีบไปลงทะเบียนกันเลยไหม
เอาไหม เผื่อเผื่อเขาเรียกไปทำกิจกรรมเรา
เออ ไป
เอากระเป๋าไปด้วยตอนนี้เราไม่ได้ทำกิจกรรมแต่เรามาเล่นอะไรบ้าๆบอๆ
ทุกคนทุกคนเป็นผู้เข้า
เออเอากระเป๋าไปด้วยนะเผื่อหาย
เข้าร่วมนะไป อย่าซ่า
ไม่กล้าเขาจะมาปวดไฟตรงนี้ อยากเดินไปช็อต
โกดขึ้นโกดเฮ้ยเก้าคือมะม่วง
จะวิ่งอะไรไอ้ไอ้ไอ้
เจมิ่งเจมิ่งมาวิ่งด้วยใช่ไหมอ่ะแล้วจะใช่พอมึงแน่ๆอ่ะแล้วมึงนี่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
มานี่เลยกูดี
เนี่ยใส่
มามั่วบ้านงานมั่วบ้านงานฉันมามั่วบ้านงาน
กูเดี๋ยวนี้
ใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะแต่
โอ๊ยมึงมากินของฟรีใช่ไหม
ใช่ใช่
มึงจะโดน
กินเจบีดเปล่า
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
กู เฮ้ยเจบีดให้ไปเลย
อ่ะ
กูขอกินหน่อย
ให้หมดเลย
ไม่เอาละ
มันด่ากูว่ากูฟ้องพ่อ
ไม่ได้ด่าจ้าจริงเหรอ ขอขอดูหน่อย
ถ่ายอยู่
โอ้ยหายจริงด้วยฉันก็ว่าแล้วหน้าไม่หน้าคุณคุณเหมือนพ่อเจมส์เลยแม่ฉันบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะลูก
ไฟมันจะกระพริบอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ่ายนะไฟมันจะกระพริบอย่างนี้
นั่นไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่นะพ่อเจมส์อันนั้นไม่ใช่พ่อเจมส์นะลูกดูผิดแล้ว
ก็ไม่ใช่ก็บ้าแล้วฉันดูต้องมาฉันมาป่วนมันมั่วบ้านงาน
โอ้ย
เอาไฮโอเจลลี่มาทำไมอ่ะ
ไหนอะ
แบตอ่อนเอาผีไปในทีมใช่ไหมก็เซเว่นตรงนู้นน่ะ
เซเว่นไหนอ่ะ
เซเว่นหน้านู้นแกก็มีตังแกก็มีไปซื้อสิ
ไม่เอาฉันไม่อยากกินมันเปรี้ยวเดี๋ยวฟันเหรอ
ฉันไม่ได้ถามว่านายจะกินไม่กินห้ามเอาลงคลิปนะ
ก็จะตอบ
ถ้าลงคลิปนะเดี๋ยวจะเจอแต่ก็
จะลง ลบคลิปอะไร ลบลงลบลงหรือลบ
ตังเนี่ย
ฉันก็จะลงอยู่ดีอ่ะฉันถ่ายเพื่อลง
พ่อเจออยู่นะขอเล่นเด็กปะ
จะสลอง พ่อเจออยู่ไหนอ่ะอยากอยากซื้อน้ำมากินอ่ะหิวน้ำ
อืม
เออเดี๋ยวอีอีเจมิ่งมาเล่นกับฉันหน่อย
ไม่ไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้น
เออ
ผมรู้เดี๋ยวให้ไปเล่นตรงนู้นรอ
เฮ้ยยังไง อุ้ยลูก
มึงกดลงมึงกดลง
กดลง โอ้ยเหี้ยถ้ามึงจะลงมึงลงไงวะว้าวเหี้ย
เอา เร็ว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 
ว้าอย่าง
มันน่ากลัวมันน่ากลัวน่ากลัว
อ่า
เอ อ เอาลงเอาลง เอาลงเอาลงเอาลง เออเอาลงเอาลง เอาลงเอาโดนด้วย เอาขึ้นขึ้นขึ้น พอแล้ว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 
เอาไม่เวลาไม่ดูเพื่อนเขาวาดรูปเหรอลูก
ไม่ดู
ไม่ดูเหรอ
เร็วเร็วรีบรีบลงลงลง เร็วกูจะลงยังไงโอ้ยจอมันลงยังไง ลงยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ก็ตามเลยจับให้หน่อยดิมันลงไม่ได้ ลง
เดี๋ยว แล้วตกลงเขาวาดรูปกันยัง
ยังเลยเขายังไม่ได้เรียกชื่อ จะเล่นก็เล่นนะเชือกนี้มันออกได้
ว้าวฉันแต่ใครไปกินข้าวเดี๋ยวพวกฉันจะไปกดดันเธอเอง
กินข้าวไหนเนี่ย
ข้าวข้าวบ้าน
ข้าวราดแกง แต่ได้แกงราดข้าว ไอตัวพวกมันกินแกงราดข้าวอ่ะ
เออจริงมันไม่ได้กินข้าวแล้วแกงแกงนะข้าวเจียว
มันกินอะไรวะ
แล้วชมพูกับแบมบูทู
ตอนนี้ฉันโดน
มันอยู่นู่นกันแบมมันอยู่นู่นกัน
เอส โอ เอส
อะไรวะ
ขนมปังค่ะ
ฉันก็ว่าแล้วว่าเจมส์ต้องมาอ่ะแล้วพวกเธอพวกนายมาทำไม
ขนมปังเอสโอ เอส มาดูเฉยๆ
มัวบ้านงาน
เออ
อะไร เรามากดดัน ตอนนี้ เราน่าสงสัย ว่าทำไมเข้าปันเขายังไม่มา บูรกะ <laughs> ร่วงหายหัวไปไหน
กูกูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะแม่งโคตรน่าเบื่อเลย
ทำไมวะ
ไม่ไม่เห็นจะ
เราก็ไปอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะ
แม่ง